สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องชินโจมาโตครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนา สองห้าหกห้า บริษัทชยา ซีอาร์ ซี กรุ๊ป ของพี่ชยาและคุณ หนูเล็ก เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ จีรัตน์วรรณรักษ์หรือนีโม่ครับรามเจ็ดเจ็ด ทีมงานพี่บุญตาครับ พรครับเพื่อพรสเปน ห่างหายกันไม่นานครับมีอาการบาดเจ็บทางมือ รักษาไปประมาณเจ็ดแสนครับ ทีมงานจับเวลาครับ วันนี้นีโม่ทำเวลา ห้าสิบหกวิครับ ต่อรอบครับ บวกลบ น้องจินโจได้ดีสุด หนึ่งนาทีสองวิครับ สนามที่ผ่านมาสนามหนึ่ง รถมีปัญหาครับ รถ drop ลงไปเรื่อยๆครับทั้งที่นำมาโด่ง ครับ ถ้ารถไม่ drop นะครับ กำลังนีโม่ตัวนี้ไม่ตกครับกำลังดีมากเพราะซ้อม ซ้อมถึงครับ ออกกำลังกายถึงแล้วก็ควบคุมร่างกาย ดูแลสุขภาพไม่ว่าการ การออกกำลังกายการนอนกันการรับประทานอาหารครับ นีโม่จิรัตน์วรรณรัตน์ เอฟ เอ็ม เอฟ ซี ที Thailand Supercross สองพันยี่สิบสอง สนามสองสนามสาม ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช พบกันแน่นอนครับ ขับรถแทบไม่แทบไม่มีอาการเหนื่อยครับท่านผู้ชม เนื่องจากการจัดท่าทางลักษณะทรง ทรงไม่เหนื่อยครับทรง คุมรถได้ครับ ทรงยืนทรงนั่ง ทรงขับขี่คุมรถได้สบายครับไม่เหนื่อยครับอย่างเงี้ย เหนื่อยก็เหนื่อยน้อยครับ ทีมงานพี่บุญตาตอนนี้ ปรับปรุงเรื่องรถ เรื่องทีมงานเรื่องการ service โดยเฉพาะรถสวยงามมากครับสวยงาม แผ่นสีสวยงามสติกเกอร์สวยงามเหมือนเคยเห็นต่างชาติเลยครับ พี่บุญตาเอามาทำครับ เนื่องจากมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำรถแมคโครด้วยครับ ท่านผู้ชมเนี่ยครับขับแบบสบายๆมากหลายรอบแล้ว ไม่มีอาการเหนื่อยไม่มีอาการอะไรครับ แรงแบบพริ้วมากครับ สนามสองสนามสามเจอเขาแน่นอนครับ สนามหนึ่งท่านผู้ชมถ้าได้ดูเห็นเห็นได้อย่างชัดเจนว่า รถมีปัญหาครับรถ drop ลง จากที่นำมาที่หนึ่งตลอดก็ค่อยๆโดนค่อยๆโดนแต่เขาต้องขับประคอง เพื่อให้ครบรอบเพื่อให้จบการแข่งขันเพื่อ ได้คะแนนบ้างครับ อายุยังน้อยครับ สมัยเมื่อขับแปดสิบห้าซีซีก็ จะสูสีและเป็น อ่าคู่ขับก็คือมีน้องไอเดียแต่ตอนตอนนี้น้องไอเดียไปขับ ทางเรียบแล้วครับ ตอนนี้ก็ไปขับที่ต่างประเทศแล้วครับน้องไอเดีย กิติพัฒน์เขื่อนคำ ลูกของพี่ประชุมครับยินดีด้วยครับ แต่ก่อน สมัยสนามไทยแลนด์ขับที่ริแคร์พาร์ค เขาเป็นคู่คู่มัน ระหว่างนิโม่กับไอเดียครับช่วงแปดสิบห้าซีซีครับ ช่วงหลังไอเดีย ไปขับทางเรียบแล้ว ท่านผู้ชมดูทรงการขับขี่ของน้องแล้วครับ น้องนีโม่แล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ทรงการขับขี่ไม่มีอาการเหนื่อยให้เห็นเลยครับ นี่ครับ ผิว เสียงแทบไม่มีเลยรถไปเร็วมาก นะฮะคุมรถดูครับคุมรถใช้ความเร็วในการคุมดูกด ดูถ้ากดขานี่กดน้ำหนักเพื่อดึงรถ balance ให้ balance นะ ตามสบายครับ พี่บุญตาก็ขับรถเก่งมากครับ พ่อก็เก่งลูกก็เก่ง ครับ ยืนคุมลูกตลอดครับ รถถึงครับ ทีมงานถึง แต่ถ้าทำให้แรงมาก อาจจะมีผลกระทบ อย่างใดอย่างหนึ่งที่ตามมาครับ ทีมงานน่าจะเจอปัญหาสนามหนึ่งผ่านไปแล้วครับ ก็ฝากติดตามชมสนามสองสนามสามที่จะถึงเร็วๆนี้ครับอีกสองอาทิตย์ครับที่ขนอม เขาคงไม่ทำให้พวก เอฟ ซี ผิดหวังแน่นอนครับ อายุยังน้อยครับเป้าหมาย ต่อไป ที่เป็น คู่แข่งของเซ้งกฤษดาจำรุงจรีครับเบอร์หนึ่งเจ็ด ก็คือนีโม่ครับ ผู้ชมก็เห็นแล้วครับที่ สนามเก้าหรือสนาม สิบที่ผ่านมา ที่ชนกรแลนด์ว่าเขาทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้ว นำผู้ต่อสู้แบบทิ้งขาดเลยครึ่งสนาม สนามสองสนามสามเขาจะทำได้อีกหรือไม่ติดตามชมกันครับ ช่องชินโจมอเตอร์คอร์สขอเป็นกำลังใจให้ครับ พบกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม